เคยคิดว่าตัวเองถ้าโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ อาจจะเป็นเด็กที่มีปัญหา แต่รู้สึกโชคดีที่ได้เจอพระอาจารย์ค่ะแล้วก็พี่ๆเป็นชมรมหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้านของตัวเอง ชื่อว่าชมรมแสงตะวัน เป็นชมรมที่พาทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสาธารณประโยชน์หรือว่าเกี่ยวกับงานทางพระพุทธศาสนา ซึ่งทำให้ดิฉันรู้สึกว่าพอได้มาเข้าร่วมนี้ปุ๊บรู้สึกว่าเหมือนตัวเองได้มาเจออีกชีวิตหนึ่งที่ทำให้แต่ละวันที่ผ่านไปมีคุณค่ามากขึ้น โดยที่ไม่เสียเวลาเปล่าเลย ตอนที่ได้มาเจอกับชมรมแสงตะวันตอนนั้น ดิฉันอยู่มัธยมต้นจำได้ว่าอยู่ม.1 เป็นเด็กดอยธรรมดาคนหนึ่ง พอได้มาเข้าร่วมกับกิจกรรมของชมรมแสงตะวันแล้วพอดิฉันมีเวลาหรือว่ามีโอกาสก็จะไปทำกิจกรรมกับพี่ๆหรือว่าพระอาจารย์ไปทุกที่เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งต่างจังหวัดต่างอำเภอ เดินทางเมื่อก่อนก็จะเป็นรถ6ล้อนะเราก็จะไปค้างคืนก็นอนบนรถ6ล้อเลยทำให้รู้สึกว่าก็เป็นแบบชีวิตที่แบบ adventure ทำให้เรารู้สึกว่าได้ฝึกความอดทน เพราะว่าเป็นการเดินทางไกลด้วยทั้งสภาพอากาศ หรือว่าแดดร้อนหรือว่าฝนพอเข้ามาระดับมัธยมปลายนะก็เปลี่ยนสถาบันอีกโรงเรียนหนึ่งยังทำกิจกรรมกับชมรมแสงตะวันเรื่อยๆ เข้าสู่ระดับอุดมศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยพะเยา ในช่วงที่ไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยพะเยาต้องห่างกับพี่ๆในชมรมของแสงตะวัน แต่ว่าเรื่องจิตอาสาหรือว่าความดีค่ะที่เรายังทำต่อเนื่องกับชมรม ก็ยังคงตราตรึงอยู่ในใจทำให้ได้ไปสานต่อในระดับมหาวิทยาลัย ได้ไปทำกิจกรรมกับชมรมพุทธตอนนั้นดิฉันเข้าปีหนึ่งไปเป็นจิตอาสา โครงการทางก้าวหน้า ครั้งที่ 35 ก็ไปเป็นนักศึกษาที่ไปจัดสอบให้กับน้องๆตามโรงเรียนต่างๆ ต่างจังหวัดทำให้แบบรู้สึกว่าตัวเองจากที่ได้ความรู้หรือว่าทักษะในการใช้ชีวิตได้จากชมรมแสงตะวันหรือว่าต้นแบบจากพี่ๆก็ทำให้ได้เอาไปใช้ในมหาวิทยาลัยต่อ พอขึ้นปี 2 ก็รู้สึกว่าจากที่เป็นน้องนักศึกษาก็ up level ตัวเอง เป็นหัวหน้าภาคก็คือจะต้องดูแลน้องๆนักศึกษาทั้งมหาวิทยาลัยแต่ว่าไม่ใช่แค่ดิฉันคนเดียวก็จะมีพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆที่ช่วยกันดูแลน้องๆ อันนี้ก็จะเป็นดูแลในส่วนของหัวหน้าภาคที่ไปจัดสอบอีกทีหนึ่ง ตอนนั้นดิฉันได้รับรางวัลโครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าครั้งที่ 36 ได้รับรางวัลโล่ระดับประเทศได้มีโอกาสได้รับโล่กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโว ซึ่งปีนั้นหรือว่าตอนนั้นดิฉันก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องแบบตัวเองจะต้องได้รางวัลแค่อยากเป็นจิตอาสาแล้วก็นำธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปสู่ใจเยาวชนน้องๆ ช่วงที่หนูไปฝึกงานที่ต่างจังหวัดมีพี่ๆชมรมแสงตะวันไปรับที่พะเยาแล้วก็ไปส่งไปฝึกงานที่จังหวัดน่านตอนนั้นรู้สึกตื้นตันใจมากทำให้เรารู้สึกว่าถึงแม้ว่าเราจะห่างจากพี่ๆแต่ว่าพี่ๆเขาก็ยังคงติดตามชีวิตหรือว่าติดตามข่าวสารเราเรื่อยๆนะทำให้รู้สึกว่าเหมือนแบบอยู่กันเป็นพี่เป็นน้องจริงๆพอจบปุ๊บก็ได้มีโอกาสได้กลับมาทำงานที่ใกล้ๆบ้านทำให้ได้กลับมาทำกิจกรรมกับพี่ๆแล้วก็น้องๆพอเสาร์อาทิตย์มีการจัดค่ายหรือว่ามีกิจกรรมต่างๆก็จะไปร่วมด้วยช่วยกัน
ชื่น
ซึ่งกิจกรรมของทางชมรมแสงตะวันก็จะมีตลอดทั้งปีเลย นอกจากกิจกรรมที่แต่ละปีแล้วก็จะมีกิจกรรมย่อยแต่ละเดือนก็อย่างเช่น แสงตะวันส่องธรรมสู่ยอดดอย ปล่อยปลาประจำสัปดาห์ก็จะมีพี่ๆแล้วก็พระอาจารย์ก็จะนำกิจกรรมตลอด ถ้าน้องๆอยากฝึกฝนอบรมตัวเองก็จะมีค่ายแสงตะวันพันใหม่ อันนี้ก็จะเป็นค่ายที่ทำให้เราแบบได้มาฝึกฝนอบรมตัวเองให้เราพร้อมที่จะเป็นคนที่กล้าแสดงออกในทางที่ดีมากขึ้น พอเราได้ฝึกตัวเองเสร็จแล้ว เราก็สามารถไปเป็นต้นแบบให้กับน้องๆคนต่อไปได้ อันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งยังมีเรื่องราวชีวิตของพี่ๆอีกหลายท่านเลยค่ะที่เป็นต้นแบบให้กับน้องๆได้นะสิ่งไหนที่เห็นแล้วพี่ๆเขาทำออกมาได้ดีเนี่ยค่ะเราก็สามารถนำเอาไปใช้ได้เลย ตอนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าทำงานข้างนอกเนาะต้องเจอคนเยอะๆเนี่ยค่ะแต่ว่าสิ่งที่ได้รับจากชมรมแสงตะวันตั้งแต่เด็กๆก็ทำให้ดิฉันได้นำเอามาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันแต่ละวัน อย่างเช่นการทำทานนะเราอยู่ในช่วงวัยทำงาน เราไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปวัดทุกวัน แต่ว่าง่ายๆเลยก็คือการหยอดกระปุกออมสินดิฉันก็จะทำทุกวันเลย นอกจากทานค่ะก็จะรักษาศีลห้าก็คือจะสมาทานศีลก่อนที่จะไปทำงานนะสำคัญเลยก็คือการนั่งสมาธิ ทำให้ดิฉันแบบรู้สึกว่าตัวเองใจเย็นแล้วก็มีความสุขในการที่จะดำเนินชีวิตในแต่ละวันที่ผ่านไปได้ ดิฉันนะคะขอกราบขอบพระคุณนะคะพระอาจารย์แล้วก็พี่ๆทุกท่านเลยที่มีส่วนทำให้ดิฉันเป็นตัวเองในทุกวันนี้จากที่เติบโตมาจากเด็กน้อยๆนะเป็นตัวเองในวันนี้เพราะมีพระอาจารย์พี่ๆชมรมแสงตะวันทำให้ดิฉันได้มาอยู่จุดนี้ได้นะ
แม้หนทางจะไกล จะมุ่งไปต่อ แสงตะวันไม่ท้อสร้างความดี